หากอยู่กับที่เฉยๆข้าก็คงทำทีเป็นมองไม่เห็นไปแล้ว แต่หากต้องการจะประจันหน้าข้าคงออมมือเหมือนคราวก่อนให้ไม่ได้ แบบนั้นจะดีแล้วเหรอ
จะบอกว่าครั้งก่อนออมมือให้งั้นเหรอ อย่ามาล้อเล่นนะ
ลมปากนั่นน่ะขู่พวกข้าไม่ได้หรอก
หากนี่คือบททดสอบอาจกล้าหาญกลัวแล้วก็จะให้ยอมถอยไปง่ายๆได้ยังไง
ถ้าเช่นนั้นก็ใช้พลังออกมาให้เต็มที่ดาหน้ากันเข้ามา
ต้องลุยอยู่แล้ว เอาความฝันของเซซุนะคืนมาซะ เถอะ
กงล้อวายุ เปลี่ยนตัวกันโทวะ ฝูงนางแอ่นเอ๋ยจงบอยบิน
คลื่นมังกรสีชาติ พลังคลื่นระเบิด สีชาติ
คลื่นระเบิดลิ่มเพชร
กงล้อวายุ
ทำอะไรของเจ้าเนี่ย
ก็ดีกว่าโดนพลังนั่นอัดหน้านะ
ปัญหาคือพลังจิตวิญญาณ และอย่าไปพึ่งไข่มุกสีรุ้งนั่นจะดึงพลังที่แท้จริงออกมาได้ดีกว่า
มัวแต่พล่ามอะไรอยู่ได้น่ารำคาญ รวบรวมพลังวิญญาณสอนนภาโปรยปลาย
ดูอานุภาพของมันสิ เมื่อเจ้าใช้พลังวิญญาณไข่มุกสีรุ้งจะขัดขวางพลังเจ้าเอาไว้ ฮ่า
โมโรฮะ
เอาละถึงเวลาแล้ว ที่ข้าจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มเปิดฉากบ้าง หวังว่าจะรับมือกันไหว นางเด็กน้อย
เฮ้ยทางนี้โทโตไซ
โอ้ อะไรกันจ้าเข็นไม่ใช่เหรอ
รินกำลังร้องไห้เหล่าธิดากำลังต่อสู้อยู่รีบๆไปที่สนามรบทีเถอะนะ
ทางเดียวกันเลยเนี่ย แต่ว่านะคงอาจจะไปไม่ทันแล้วนะสิ
เอาว่าไงนะ
ชั่วพริบตาที่ยูคาริโนะทาจิคิริดาวแห่งใต้ล่าถือกำเนิดนะ
พลังอะไรกันเนี่ย
น่าแปลกจริงๆ เจ้าคือเด็กสาวคนเดียวกับที่ฝากรอยแผลไว้บนหน้าข้าไม่ใช่เหรอ
เธอว่า
ทักษะฝีมือดี แต่คมง้าวทื่อเหลือเกิน อาวุธพันนี้ ไม่อาจสร้างบาดแผลให้กับข้าได้หรอก